นะครับวันนี้เราจะมาทำการนะครับเปลี่ยน ที่ปัดน้ำฝนนะครับ Honda Civic FD นะครับ นะครับ อันนี้ก็ เนี่ยครับเกิดการ ชำรุด สึกหรอนะครับ นะครับ นี่ครับลูกยาง นะครับตรงนี้ ไม่มีแล้วนะครับนะครับ แต่ข้างนี้ ข้างนี้ยังมีอยู่นะครับเนี่ยครับ นี่จะเป็นสัน นี่ครับ เกิดการเปื่อยนะครับ นะครับโอ้มีวิวนะครับบรรยากาศร่มรื่นมีหมามาด้วยนะครับ นะครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ยกก้านเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับของใหม่นะครับ ก็จะมีขนาด ยี่สิบสี่นะครับกับยี่สิบหกนะครับ ผมซื้อมาร้านประดับยนต์นะครับราคา สามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนกันดูนะครับ นะครับวิธีการถอดนะครับ ก็ ดันนะครับ นี่ครับปึ๊บ ก็จะเห็นนะครับ นะครับ การกดนะครับ กดตรงนี้ครับแล้วก็ดันขึ้น นะครับ นะกดตรงนี้ครับ นะครับ ครับแล้วก็ดึงมา นี่ครับ ให้ตรงนี้มันขึ้นแล้วดึงถอยหลังมาเนี่ยครับนะครับหลุดนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะตัว ยู นะครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้ดูสภาพนะครับ นี่ครับ นะครับ ข้างซ้ายนะครับ ซ้ายจะเป็นยี่สิบสี่นะครับ ข้างฝาคนขับจะเป็นยี่สิบหกนะครับ จับแกะกล่องครับยี่สิบสี่ครับ นี่ครับว้าว ดูกัน ของใหม่นะครับ นี่ครับครีบสวยๆนะครับนี่ ยืดดุนได้ ก็ทำการใส่นะครับ บทนี้นะครับ รูปลักษณะ ไม่ค่อยไม่เหมือนเดิมอ่ะอันนี้งัดขึ้นนะครับ ครับ ครับแล้วเราก็เนี่ยครับ ทำการนะครับเนี่ย เอาตัวนี้ครับ นะครับ นะครับ เขาแล้วก็ดึงนะครับดึง ดึง เปิดครับ ตรงนี้ก็ จะมาเปลี่ยนด้านคนขับนะครับก็ งัดขึ้นนะครับเนี่ยครับ ด้านคนขับก็จะเป็นยี่สิบหกนะครับ ด้านคนผู้โดยสารก็จะเป็นยี่สิบสี่ครับ Honda Civic FD ใช้ยี่สิบสี่กับยี่สิบหกนิ้วนะครับ ครับก็งัดขึ้นนะครับ นะครับก้านก็จะเป็นตัว U นะครับเดี๋ยวเราสอดเข้าไป นะครับ นะครับ เนี่ยครับทำการสอดครับ นะครับแล้วก็กด นะครับแล้วก็ดึง ปึ๊ดนะครับแค่นี้เองครับ แล้วก็กดตัวนี้ล็อกล็อกตัวนี้นะครับ ล็อกหัวส่วนโค้งนะครับไม่ให้ขยับเขยื้อนนะครับการหลุดเนี่ยครับแล้วกดใหม่ ครับก็ ง่ายๆครับซื้อ มาเปลี่ยนเองได้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเฉพาะยางก็ ประมาณสี่สิบบาทนะครับถ้าโครงเรายังไม่เสียนะครับ เราเปลี่ยนเฉพาะยางยางตัวนี้ครับเนี่ย นะครับถ้าโครง ของเรายังดีอยู่ก็ ลดค่าใช้จ่ายได้นะครับเปลี่ยนเฉพาะยางนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนผมเปลี่ยน ยกชุดนะครับราคาสามร้อยบาทนะครับโครง ไฟเบอร์นะครับไม่ใช่เป็นโครงเหล็กเป็นเนี่ย นะครับ นะครับ ก็ลองลองวางดูนะครับขอบโครงกระจกนะครับ นะครับก็นะครับ ระยะส่วนปลายนะครับ ก็แนบนะครับ แนบกับขอบกระจกนะครับส่วนปลายส่วนท้ายนะครับ นะครับอันนี้ส่วนท้ายนะครับ แนบขอบกระจกทุกอันนะครับ ถ้าไม่แนบนะครับการปัดนะครับน้ำมันจะ ไม่สะอาดนะครับมันจะมีเม็ดนะครับ มันก็จะปัดน้ำฝนที่ตกลงไม่หมดครับอ่าอันนี้ถือว่า โอเคนะครับแนบสนิทกับขอบกระจกทุกด้านนะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนะครับโปรดช่วยกดกระดิ่ง subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปนะครับ การซ่อมรถการ maintenance รถนะครับ ด้วยตัวเองนะครับใครรับ ชมนะครับ ชอบก็กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นความรู้นะครับในการซ่อมรถ นะครับต่อไปนะครับขอจบคลิป นะครับเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ